สวัสดีครับท่านผู้ชม เริ่มสายแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพา ไปชม นก อาจารย์ท่านอื่นที่อยู่ในเมืองกาญนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นนกพุ่มนกชำเนาะพาไปชมแล้วก็เพื่อมันตรงกับอาจารย์ท่านใดที่เขาชอบอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่มีโอกาสได้ มาหา มาดูอะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบกันก็แบ่งไปเลยครับ ผมจะพาไปเที่ยวชม แล้วก็ จะติดนกต่อไปด้วย ก็เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศป่าที่เขาไปต่อมาเลี้ยงเนาะ ว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับประกอบกับการตัดสินใจของอาจารย์ ท่านที่อยากได้นกของอาจารย์ท่านนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวชม ไปกันเลยดีว่า พอดีจอด พักหน่อยครับ ไกลถึงแล้วไกลถึงบ้านอาจารย์ที่ จะไปดูนกแล้วครับ ตัวนี้เป็นนกพร้อมฝึกครับเสียงกลางลงเล็กนะห้องหน่อย ก็ทั้งคู่ครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางลงเหมือนกันนั่นแหละกลางลงเล็ก แต่ตัวฝั่งซ้ายมือ จะติดเป็นเสียงห้องนะครับ เสียงห้องหน่อย คือนกคู่นี้คารมหน้าทั้งคู่เลย คารมหน้าทั้งคู่เลยครับ เป็นนกพร้อมฝึกนะ ฝึกได้แล้ว คารมจะหน้าทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้ ตัวละ15ใบแดง เจ้าเสียงห้องตัวนี้ เป็นตัวที่หนึ่งนะ ตัวนี้ก็คารมหน้าเนี่ยอาจารย์ได้ไหม
เรียกคำกูคำเลย
ตัวนี้เล็กคำภูคำครับ ดูใกล้ๆกันเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะ นกฝึก นี่ตัวที่สองครับ ตัวนี้คารมเป็นไงครับอาจารย์ตั้ม
นุ่นเก่งดิ
ตัวนี้หนุนเก่งครับ
ยัดนุ่น
คือเรียกคำคูคำประมาณนั้นนะ ใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละ
ลักษณะคือประมาณนี้ครับ คือเป็นนกพร้อมฝึกนะนี่ผมมาก็คือผมแปลงหน้าเขาก็ยังนิ่งนะ นิ่งครับ ตัวนี้จะติดเป็นนกคูหน้านะมันจากลักษณะเนี่ยเป็นนกยืนสูงนะ ตัวที่สองนะตัวที่หนึ่งนี้จะเป็นนก นั่งเตี้ยนะ น่าจะเรียกเก่งอยู่เนี่ยตัวเนี้ย ใช่ไหม ลักษณะ ดูตามความชอบนะครับคือนกฝึกจะมีอยู่สองตัวนี้นะ ที่พร้อมฝึกนะครับ ก็เป็น ตัวละ15ใบแดงตัวที่หนึ่ง เสียงห้อง ตัวที่สอง เสียงกลางลงเล็กเสียงใส่ๆตัวนี้ โอเคครับ1กับ2นะครับ ตัวที่สามนะครับตัวที่สามจะเป็นสองกุกนะ สองกุก เสียงกลาง คารมหน้าครับ ตัวที่สาม พอดีช่วง กลางวันลืมถ่ายเขาครับ ก็เลยให้อาจารย์ตั้มถ่ายตอนกลางคืนมา โทษทีครับ ตัวนี้เป็นสองกุกนะครับ สองกุกคารมหน้า เสียงกลาง กลางลงเนาะตัวนี้
ในสองกุก เสียงใหญ่ อารมณ์
ตัวนี้เป็นสองกุกนะครับเสียงใหญ่คารมนะ
อารมณ์
เน้นอาจารย์ตั้มแกจะเน้นนกคารมนะครับตัวนี้ลายสวยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นตัวที่
ที่
สี่นะ สองกุกเสียงใหญ่คารมสีออกโซนติวไม้ลวกนะครับตัวนี้ มีแตกมดงามเยอะมาก
นี่กุกเดียว
อันนี้ตัวเป็นตัวที่สี่นะ ตัวที่สี่ครับ
ใช่
ตัวต่อไปครับ
นี่กุกเดียวเรื่องกลางวันคำซ่า
ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวนะครับ ปีกนี้ควายเลยนะ นี่เป็นตัวที่ห้านะ ใช่ไหม
ใช่
ตัวที่ห้านะครับ คือสีทรงสีจะเป็นติวไม้ลวกหมดเลยนะสองตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็แตกมดงามเยอะนะ
เส้นสอง
ปีกควาย เสียงไหนครับ
เส้นกลาง
เป็นเสียงกลางนะ คารมไหม
พอมีแต่ไม่เยอะ
ตัวนี้เป็นคารมพอมีครับไม่เยอะ มีตัวที่ห้านะ ตัวนี้เป็นหนึ่งกุกครับ
เส้นกลาง
ตัวที่หกเนาะ เสียงกลางนะ ก็คือ มีอะไรเป็นองค์ประกอบมั้งครับสี เอ้ยไม่ใช่เสียงกลางคารม
เส้นกลางๆอารมณ์พอมีพอใส่ตัวคำซ่าเลย
คารมพอมีครับ พอมีกับตัวเข้าพรรษานะ อันนี้จะเป็นตัวที่7นะครับแต่ว่าติดดิ้นหน่อยครับ ไม่ดิ้นน้อยไม่ดิ้นธรรมดาติดดิ้นเลยแหละแต่อาจารย์ท่าน ดูแตกหมดงาม แตกแทบทุกเส้นเลยครับตัวนี้
สวยจัดครับตัวนี้
หลายสวยครับแต่ติดดิ้นอยู่นะ ติดดิ้นเลยแหละ โอ้แตกมันงามเยอะมาก ดูเขาแตกมันงาม ก็ติดดิ้นแหละครับแต่กี่กุก ไม่แน่ใจยังได้ยินไม่ชัดนะ
ไม่แน่ใจ เพราะว่าหมามันเรียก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 
อ๋อได้แต่เรียกยังไม่โยน
เรียกแต่เสียงใหญ่
เป็นนกเสียงใหญ่ครับ นั่งเรียกแล้วแต่ยังไม่โยน เรียกอาจารย์ตั้มไม่ได้ยินไม่รู้แอบไว้ด้านหลัง
ข้างล่างมันก็ได้ยินนกไล่ตัวข้างล่าง
ใช่ไหมครับ มายังไม่ได้ทักทายอาจารย์ตั้มเลย นี่เท่ากับเป็นตัวที่
เจ็ด
7นะครับ
มีผู้อ้างเสียงใหญ่ตัว
อ๋อมีครูอ้างเสียงใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ ไปเดี๋ยวตามไปดูครูอ้างเสียงใหญ่กันเลย อ้างกี่คำครับตัวนี้
ที่ฮักคำเหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็นครูอ้างเสียงใหญ่นะ เราถ่ายใกล้ๆนะ โอ้ดินครับถ่ายกล้องอันนี้เป็นครูอ้างเสียงใหญ่ครับกี่กุ๊กครับ
กุ๊กเดียว
กุ๊กเดียวครับ อ้างประมาณ 4-5 คำนะคารมมีไหมครับ
ประมาณ อารมณ์มี
มีคารมนะครับทรงสีของอาจารย์ตั้มจะเป็นสีโทนติวไม่ร่วมเลย ตัวนี้เป็นครูอ้างเสียงใหญ่หนึ่งกุ๊ก คารมพอมีครับ สวยนะสวยนกตัวนี้สวย อันนี้เป็นตัวที่8นะครับ อ๋อครูอ้างเสียงใหญ่ ตัวที่8เดี๋ยว
ดูนี่เหมือนหมาบักลุกมา
อันนี้ถ่ายไกลๆ ตัวที่9ครับจะเป็นติดเป็นนกมงคลนะคือจะเป็นทรงหน้าม้ามักลุกนะครับตัวนี้ทรงเสียงไหนครับ
เส้นกลาง
เสียงกลางนะ
คลม
กลางคารมครับตัวที่9นะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้คือตอนนี้ให้เห็นไกลๆก่อนนะครับ ตัวที่9ติดเป็นนกมงคลนะครับ <coughs> ทรงหน้าม้ามักลุก อันนี้ครับ คืออันนี้ตัวที่9ก็เป็นเสียงกลางใช่ไหมครับ
กลางคลม
กลางคารมนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าหมาหมากรุกนะครับ ตัวที่9ตัวนี้มันเป็นหน้าหมาหมากรุกครับแต่ว่าพอเรามาใกล้เขาก็จะ พอถอยห่างเขาก็จะเป็นนะครับ ติดเป็นกำลังสวยนะครับตัวนี้ เป็นกำลังสวย ในชุดนี้ตั้งแต่นกชำเนาะนกชำทั้งหมดเนี่ยก็คือพวกนี้รู้คารมรู้เสียงหมดแล้วครับก็ดูตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ ตัวละ1เท่าครับตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ตัวที่1ที่2นะ ตัวคู่นั้นจะตัวละ15ใบแดงนะ แล้วก็ลดลงมาเป็นตัวละ1เท่าทั้งหมดเลยครับ ก็เลือกเอาครับ ชอบเป็นทรงนกต่อชอบเป็นทรงนกมงคล ก็เลือกเอานะครับ ตัวที่10นะครับก็ เท่ากันนะครับเท่ากับนกชำตัวอื่นนะแต่นกตัวนี้จริงๆนกคือ อายุกงได้แล้วนะ ตัวริวตันตัวนี้ แต่เน้นแบ่งปันครับ ก็จะเป็นว่านก <coughs> พร้อมฝึก2ตัวนะครับตัวละ15ใบแดงนะแล้วก็นกชำ8ตัวทั้งหมดนะครับคือเลือกเอาเลยก็ตัวละ1เท่า
เราก็ไม่ขายพักก่อน
ยามว่างครับเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนเลย <laughs> ก่อนไปทำคลิปครับ ต่อนก แวะบ้านอาจารย์อาร์มครับ
อืม ใช่ทำไม มันก็เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนเดี๋ยวไป ถ่ายคลิปฝากท่านผู้ชมสักไม้สองไม้ดิโอ้โหเยี่ยวลงอย่างนี้ ดูลักษณะนกนะ ที่เยี่ยวลงมาเท่านี้แล้วครับ
กินก่อนไปถ่ายเดี๋ยวไปเล่น
เมื่อเช้าไปต่อตรงไหนได้สองตัว
หลังป้อม
ปั๊มเนี่ย
หลังป้อมบอกหาข้างหลัง
เดี๋ยวว่าจะไป สักไม้ไงติดสักคลิปฝากผู้ชมนะ
เดี๋ยวแม่สิเกี่ยวข้าวช่องแขกเยอะพอดี
เดี๋ยว วันนี้จะพาไป
ได้ช่วยตาก
ดูบรรยากาศครับว่านกที่นี้มันเป็นแบบไหนบ้าง
เที่ยววันที่16 17นะพอดีแค่กำลังเยอะเลย
ที่นี้ <coughs> ก็ช้างเยอะครับเปรียบเทียบ นะครับแว้น ห้าไม้กัน ได้แล้ว ต้องบอกก่อนนะครับว่าป้าเนี้ย ต้องมี คนนำทางเท่านั้นนะ เป็นป่าอันตรายนะครับ คือคนกับสัตว์ป่าจะอยู่คู่กันครับ ที่นี่
หวนน้าออกทางหน้าต่าง
หลังเลย
ไปครับ มีนกอยู่
คนตายนกต่อ
ด้านไหนนี่หนึ่งตัวทีมงานบอกว่าให้ผมไปทำคอนเทนต์เลย <laughs> ไป ลองดู นู่นแต่มันอ้าจริงว่ะ
เฮ้ยนี่น่าจะเช้าอะไรตรงตัวเนี่ย
ไปครับ เดี๋ยวแอบ มันมีถนนมา ฝั่งนี้เป็นเขตป่าไม้นะใช่ไหม พอขึ้นได้สักพักหนึ่งครับ ทีมงานก็แยกย้ายครับพอดีทีมงานมีภารกิจครับ ต้องไปทำงานก็เลยแยกย้ายก็เลย หลังจากไม้นี้ผมก็เหลือคนเดียวครับ ก็เลยแยกทางกันแล้วก็ ไปหาใหม่ฝากท่านผู้ชมครับ โซนบ้านอาจารย์ตั้มก็จะประมาณนี้นะ พื้นที่นี้มีช้างนะครับ ด้านเนี้ย ช้างเยอะ ครับแล้วนกที่นี่ถ้าจริงๆแล้วเหนียวนะ เหนียวเพราะ มีคนเล่นเยอะครับจุดนี้ แต่ พวกอาจารย์เท่าก็เก่งนะก็คือต่อได้บ่อยครับ แต่มันก็ต้องหาไปเรื่อยๆครับก็คือ ประมาณคนพื้นที่นะ เดี๋ยวเขาก็จะรู้จุดไหนนกติดนกไม่ติด แล้วนกที่นี่จะคารมหน้านะ คารมหน้ามากๆ นกที่นี่จะคารมหน้ามากเลยครับ แต่ตัวนี้ไม่ร่วมหรอกครับ เหนียว เหนียวโคตรๆเลย ก็ลุ้นอยู่นานเหมือนกันละครับ โอ้กะว่าจะร่วมทั้งหน่อย <coughs> ไม่ร่วมอีกโอ้โหน่าเสียดาย ย้ายกันครับ พื้นที่ก็จะอยู่ทรงประมาณนี้นะครับ เขาล้อมรอบกัน ผมเห็นนกตีตะไลขึ้นจากจุดนี้ครับผมก็เลย ย้อนมาแทงจุดที่เขาตีตะไลขึ้นมานะครับ จุดนี้ ขันไม่กี่คำหรอกครับ บินกลับมาเลย สุดยอดเทคนิคนี้ใช้ได้อยู่ แต่ยังไม่ยอมร่วมต้นนะครับท่านผู้ชม รวมต้นแล้วครับลุ้นกันครับ เกาะกิ่งเทียบครับไม่ลงคอน ข้อดีของนกลงปีกก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ จะติดช่วงนี้แหละ โอเคครับ ได้ช็อตครับท่านผู้ชม พอลูกอ่อน หาแต้มฝากท่านผู้ชมนะ บรรยากาศก็จะเป็น โซนนี้จะเป็นไร่ รู้สึกว่าจะเป็นไร่ แตงโมมั้งครับนะ เนี่ยเขาจะปลูกเป็นลุ่มๆแบบนี้ท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ เป็นลุ่มๆอย่างเงี้ยครับ อยู่ หน้าเข้านะ ประมาณนี้ครับ พื้นที่ที่พวกอาจารย์ตั้มเขามาต่อกันก็โซนแบบนี้ครับ นกดีๆนะที่เนี้ยถ้าอาจารย์ท่านใดที่แบ่งไปก็คือคารมส่วนใหญ่จะหน้าครับ โอ้ยขนหลุดหมดแล้วครับ สวยครับโซนที่จะเป็นออก โทนแดงโทนติวไม่ลวกนะ ตัวนี้ลุ้นริ้วตันนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องแบตใกล้หมด เสียงใช้อยู่เสียงเล็ก ย้ายจากไม้เมื่อกี้มาเจอริ้วตันครับเสียงเล็ก ต้องลุ้นเอานะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่มันมีริ้วตันตรงเนี้ยเสียงเล็กอยู่เข้าร่วมแล้วแหละ ลุ้นกันครับ โซนเที่ยงริ้วตันเลยตัวเนี้ย ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ลุ้นริ้วตันนะครับ กับเจ้าพ่อลูกอ่อน กระดิกปีกติดเล็บเรียบร้อย เทียนของพวก ไม่รอดหรอกครับ บรรยากาศที่ ผมมาต่อก็จะประมาณนี้นะตัวนี้จะไม่ตั้งกล้องนะครับเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว พาไปชมที่ต้นกัน กับยามเย็นครับ มันม่าน ตัว ริวตัน จะกิ๊กไหมไม่รู้นะครับแต่มันโยนมา10 กว่าครั้ง10 กว่าครั้งเป็นโยนริ้วหมดเลย ตัวนี้นานหน่อยครับ โอ้โหดูนี่คน กับพเนตรมันๆครับ มันๆครับ ก็นี่ เจ้าริ้ว หัวไม่น่าพิษตัว ปลดกันเลยดีกว่า ย้ายมาไม้ใหม่ครับ ตัวที่3ครับ นกป่าเงียบไปไหนวะ ได้ยินแต่เฉพาะลูกอ่อน ติดไปแล้ววะ มองไม่เห็นครับท่านผู้ชม อ้าวติดไปแล้วโอ้โห แต้มที่3ครับ แต้มที่3ของมัน ติดเร็วมากตัวนี้ โอ้ยนี่บรรยากาศ แต้มที่3ครับ เร็วมาก นั่น ปั๊บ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  ปิ่นติดเลยมั้งตัวเนี้ย เอาเรื่องอยู่พอลูกอ่อน โอเคครับ สวยมากเลยครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางนะ เสียงกลาง โอเคครับขึ้นใหม่ๆตัวที่สี่ครับไม่รู้เข้าเปล่า
จบไม้นี้ก็คงต้องกลับบ้านครับ ท้องร้องแย่แล้ว
ตัวที่สี่ครับ ไม่รู้เข้าเปล่า